สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ ในวงการ เอ ไอ มาคุยกันนะคะ คือปกติเราจะชินกับภาพ OpenAI ที่ใช้ชิป Nvidia ทำงานบนคลาวด์ของ Microsoft ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่ล่าสุดเนี่ยเออมีข่าวออกมาว่า OpenAI เขาเริ่มหันไปใช้บริการของคู่แข่งอย่าง Google แล้วนะคะ
อือหือ อันนี้น่าสนใจมากครับ ตามข่าวจาก Reuters กับอีกหลายที่ ก็คือ OpenAI เริ่มเช่าใช้ชิป เอ ไอ ของ Google ที่เรียกว่า ที พี ยู
ใช่ค่ะ ที พี ยู หรือ Tensor Processing Units ผ่าน Google Cloud
ครับผม ซึ่งอันเนี้ยถือว่าน่าจับตาดูมากว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละค่ะว่า เอ๊ะ การที่ OpenAI ทำแบบนี้มันมีความหมายยังไงกับตัวเขาเอง กับ Google แล้วก็เอ่อภาพรวมตลาดฮาร์ดแวร์ เอ ไอ ตอนนี้ด้วย
ได้เลยครับ
เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนเลยนะคะ ก็คือยืนยันว่า OpenAI เนี่ยกำลังใช้ ที พี ยู ของ Google จริง ๆ
ถูกต้องครับ เรื่องจริงเลย เหตุผลหลักๆเอ่อมันก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือ OpenAI ต้องการพลังประมวลผลเยอะมาก
ค่ะ ต้องการตลอดเวลา
ๆ ใช่ครับ ไม่เคยพอเลย ทั้งเอาไป train โมเดล เอ ไอ ให้เก่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ เอาไปใช้จริงหรือที่เรียกว่า inference
อ๋อ inference คือตอนที่ ChatGPT ตอบคำถามเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนที่เอาโมเดลมาใช้งานจริง ซึ่งไอ้ตรง inference เนี่ยแหละครับ คือต้นทุนก้อนใหญ่เลย
แพงมาก
ครับผม แล้วก็เอ่อมีการวิเคราะห์กันว่าการหันมาใช้ ที พี ยู เนี่ย ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะอยากลดต้นทุนตรงนี้แหละครับ
ลดต้นทุน inference
ครับ อาจจะคุ้มกว่าการใช้ จี พี ยู ของ NVIDIA ในบางลักษณะงาน แล้วอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องการกระจายความเสี่ยง
อ่า อันนี้สำคัญนะคะ
คือ OpenAI คงไม่อยากพึ่งพาแค่ NVIDIA เจ้าเดียว หรือแค่ Microsoft เจ้าเดียวอีกต่อไปแล้วครับ มันเป็นการบริหาร supply chain ในสเกลใหญ่มาก
เข้าใจเลยค่ะ เพราะว่า NVIDIA นี่เขาก็ครองตลาด จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ เกือบหมด การที่ OpenAI ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่มาก ๆ เริ่มหาทางเลือกอื่นแบบจริงจัง นี่มันส่งสัญญาณเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ ส่งสัญญาณชัดเจนเลย
แล้วเจ้า ที พี ยู เนี่ยมันต่างจาก จี พี ยู ยังไง พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อธิบายแบบง่ายๆนะครับ จี พี ยู เนี่ยมันเหมือนการ์ดจอแรงๆ ที่แรก ๆทำมาเพื่อเล่นเกมเพื่อกราฟิก แต่มันเก่งคำนวณเลขเยอะๆ พร้อมๆ กัน เลยเหมาะกับงาน เอ ไอ
ค่ะ
ส่วน ที พี ยู เนี่ย Google เขาออกแบบมาเพื่อ เอ ไอ โดยเฉพาะเลยครับ เพื่อการคำนวณโครงข่ายประสาทเทียม Neural Network โดยตรง
อ๋อ เฉพาะทางกว่า
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ยืดหยุ่นเท่า จี พี ยู แต่สำหรับงาน เอ ไอ บางอย่าง โดยเฉพาะ inferencing ที่ทำซ้ำๆกับโมเดลเดิมๆ เนี่ย ที พี ยู อาจจะเร็วกว่า หรือไม่ก็เอ่อประหยัดไฟกว่า
ซึ่งก็แปลว่าต้นทุนอาจจะถูกลง
ถูกต้องครับ ต้นทุนอาจจะถูกลงได้
อื ม สรุปก็คือฝั่ง OpenAI เนี่ยก็เป็นการเดินเกมเพื่อเอ่อคุมต้นทุน เพิ่มทางเลือก แล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องซัพพลายเออร์เป็นหลัก
ใช่เลยครับ เป็นเรื่องกลยุทธ์ล้วนๆเลย ทั้งเรื่องต้นทุนที่อาจจะลดได้เยอะเมื่อใช้เยอะๆ แล้วก็เรื่องความมั่นคงด้านทรัพยากรประมวลผล ซึ่งตอนนี้มันสำคัญมากๆในวงการ เอ ไอ
ใครมีเยอะกว่าก็ยิ่งได้เปรียบ
ครับผม การมีซัพพลายเออร์หลายเจ้ายังไงก็ดีกว่าแน่นอน
และในมุมของ Google ล่ะคะ การที่ได้ OpenAI มาเป็นลูกค้าเนี่ย มันมีความหมายกับเขายังไงบ้างคะ ใหญ่แค่ไหน
โอ้โห อันนี้ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของ Google Cloud แล้วก็ตัว ที พี ยู เลยนะครับ คือ Google เขาพยายามผลักดัน ที พี ยู ให้ลูกค้ารายอื่นใช้นอกองค์กรมาสักพักแล้ว
ค่ะ พยายามมานาน
การได้ลูกค้าระดับแม่เหล็กอย่าง OpenAI มาใช้เนี่ย แม้ว่าจะเป็นคู่แข่งกันเองในตลาด เอ ไอ นะครับ มันช่วยพิสูจน์ว่า ที พี ยู เนี่ยมัน work จริงนะ เป็นทางเลือกได้จริง
สร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ เพิ่มเติมจากลูกค้ารายใหญ่อื่น ๆ ที่เขามีอยู่แล้วอย่าง Apple หรือแม้กระทั่งคู่แข่งตรง ๆ ของ OpenAI อย่าง Anthropic หรือ Safe Superintelligence
อ๋อ บริษัทพวกนั้นก็ใช้ ที พี ยู เหมือนกัน
มีรายงานว่าใช้อยู่ครับ ซึ่งมันก็ตอกย้ำว่า Google เขามีของครบมือนะ ทั้งฮาร์ดแวร์ ที พี ยู ทั้งซอฟต์แวร์ เอ ไอ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดแข็งมาก ๆ ในการขยายธุรกิจคลาวด์เขา
ค่ะ แต่ว่ามันก็มีรายละเอียดเอ่อที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คือมีคนวงใน Google Cloud เขาบอกว่า ที พี ยู ที่ Google ให้ OpenAI เช่าเนี่ย ไม่ใช่รุ่นที่แรงที่สุดที่ Google มีใช้เอง อันนี้มันยังไงคะ
อ่า ใช่ครับครับ ประเด็นนี้สะท้อนภาพที่เรียกว่า coopetition ได้ชัดเจนเลย
Coopetition
ครับ คือแข่งขัน competition ไปด้วย ร่วมมือ cooperation ไปด้วย คือมันซับซ้อนครับ Google ก็ได้ประโยชน์นะ ได้เงิน ได้ลูกค้าเบอร์ใหญ่มายืนยันเทคโนโลยี
ค่ะ
win-win
ส่วน OpenAI ก็ได้พลังประมวลผลเพิ่ม อาจจะราคาดีกว่า ลดการพึ่งพิงเจ้าอื่น แต่
ในขณะเดียวกัน Google ก็ยังเอ่อสงวนของที่ดีที่สุดไว้ใช้เอง
อ๋อ กันท่าคู่แข่งนิดนึง
ประมาณนั้นครับ เพื่อรักษาความได้เปรียบของตัวเองไว้ในระยะยาว เป็นเรื่องปกติครับ
ฉลาดเหมือนกันนะคะ ได้ประโยชน์จากดีล แต่ก็ยังไม่ปล่อยหมด
ใช่ครับ แล้วถ้ามองภาพกว้างขึ้นไปอีก การที่ OpenAI เริ่มมองหาทางเลือกอื่นนอกจาก NVIDIA อย่างจริงจังเนี่ย มันอาจจะเริ่มสร้างแรงกดดันให้ NVIDIA มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในตลาด Inference
ค่ะ
ถ้าเกิด ที พี ยู หรือชิปอื่น ๆ มันพิสูจน์ได้ว่า เออ มันคุ้มค่านะสำหรับงานบางประเภท NVIDIA ก็อาจจะต้อง เอ่อ ปรับตัวเหมือนกัน อาจจะเรื่องราคาหรือออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ มาสู้
เป็นไปได้ค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้มันยิ่งย้ำเลยครับว่า ความต้องการพลังประมวลผลสำหรับ เอ ไอ นี่มันมหาศาลจริง ๆ แล้วบริษัทเทคใหญ่ ๆ นี่เขาวางกลยุทธ์กันเข้มข้นมาก เพื่อแย่งชิงจัดการทรัพยากรสำคัญนี้
ทั้งเรื่องประสิทธิภาพทั้งเรื่องต้นทุน
ใช่ครับ ต้องสมดุลกัน
สรุปง่ายๆอีกทีนะคะ ก็คือ OpenAI ใช้ ที พี ยู ของ Google เพื่อกระจายความเสี่ยง ลดต้นทุน แล้วก็เอ่อให้มีพลังประมวลผลที่มั่นคงขึ้น ส่วน Google ก็แฮปปี้ได้ลูกค้าเจ้าใหญ่มาดันตลาด ที พี ยู กับคลาวด์ตัวเอง แต่ก็แอบกักกักเทคโนโลยีตัวท็อปไว้บ้าง
ถูกต้องครับ สิ่งที่น่าติดตามต่อไปคือภาพรวมโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ มันกำลังเปลี่ยนไปนะครับ การต่อสู้ การร่วมมือของยักษ์ใหญ่พวกนี้ มันจะส่งผลต่อความเร็วในการพัฒนา เอ ไอ โดยตรงเลย แล้วก็ต้นทุนบริการ เอ ไอ ที่เราเราท่านๆ อาจจะได้ใช้ในอนาคตด้วย
ค่ะ มันคือเดิมพันในสนามฮาร์ดแวร์เลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ พอเรารู้ว่า Google อาจจะไม่ได้ให้ ที พี ยู ที่ดีที่สุดกับ OpenAI อ่ะ ความร่วมมือนี้มันจะยั่งยืนแค่ไหน หรือเป็นแค่ดีลชั่วคราว แล้วแรงกดดันที่เกิดจาก ที พี ยู เนี่ยมันจะพอให้ NVIDIA ต้องปรับตัวเยอะๆเลยไหมคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ
ค่ะ คงต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ